ยายสิผัดปลาดุกเด้อ มื้อนี้เด้อ ผัดปลาดุกใส่กะเพรา ใส่ใบมะกรูด จวดจวดจวด เอ้ย ไหม้ซะเนาะ ขอน้ำปลาก่อน ไหม้ซะเนาะ เอาปลาลงใส่ก่อน ไหม้แล้ว พริกไหม้แล้ว ผัดปลาดุก จวด เอ้ย ผัดไปเรื่อยๆ ผัดปลาดุกใส่ใบกะเพรา โอ้ มื้อนี้ทำอาหารค่ำเด้อ มื้อนี้เด้อ พาแขกอยู่ แขกมาหา แขกมาหาสองสามคนพุ้น ขอซอสจักหน่อยก่อน ซอส ผงชูรสใส่ไปด้วย ใส่เยอะอร่อยเยอะ มาเอาเด้อพ่อ ผงชูรสไปที่เด้อ ผัดปลาดุกใส่ใบกะเพรา เดี๋ยวขอใบมะกรูดจักหน่อยเด้อ ขอใบมะกรูดด้วยก่อน ใส่กันหอม ใบกะเพราใส่ทีหลัง ใบกะเพราใส่ทีหลัง โอ้ เป็นตาแซ่บแต่ว่า ผัดปลาดุก เดี๋ยวน้ำเดือดสักนิดก่อน จวดสักนิดก่อนนะ ใบกะเพราใส่ทีหลังเพื่อน มันปรุงแล้วค่อยใส่กะเพรา ต้องใส่น้ำให้มันสุกเด้ ปลาดุกบ่เปื่อยง่ายปานใดเด้ ปลาดุกอะ ปลาดุกบ่เปื่อยง่ายปานใดเด้อ ไม่ค่อยใส่น้ำอีก อุ้ย แดดฮ้อน เอ้า เผาผงชูรส มาเอา ตาเพิ่นกินของเพิ่น ยายก็เฮ็ดกินของยาย ยายทำของยาย ตาทำของตา แล้วขอน้ำใส่กันเด้อบัดนี้ น้ำใส่กับฝาปิดให้ ขอปิดไว้ให้มันสุกก่อน ก็จะใส่กะเพรา อื้อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอาน้ำปลาบ่เฒ่า เอา เดี๋ยวค่อยไปซื้อ เอา เฮ็ดเบิ่งปลาก่อนเด้อ มันสุกหรือยัง ให้มันเปื่อยๆ ก่อน ปลาดุกมันเปื่อยยาก ยายชิมเบิ่งก่อนเด้อ อันนั้นก็ค่อยใส่ทีหลัง กะเพรา ขอผงชูรสแน่ ขอน้ำตาลตัดจักหน่อยเลยเด้อ ลูกว่าผัดหยังต้องตัดน้ำตาล นี่ค่อยแซ่บ ผัดหยังก็ตาม ต้องตัดน้ำตาลด้วย
พี่น้องกิน
ยายจะโรยกะเพราบัดนี้ ยายจะโรยกะเพราลง ยายจะปรุงเด้อ เด้อ มากินข้าวนำกันเด้อ เรียบร้อยแล้ว ตักใส่หม้อก่อนมื้อนี้ ตักใส่หม้อก่อน กินข้าวแลงนำกัน โอ้ย น้ำจะมาแห้งด้วยนี่